สื่อข่าวที่ ถูกคุณแพทองธารต่อว่าไป ผู้สื่อข่าวเองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาได้แต่เออเอออะนะครับตามที่ผมดูคลิปนะครับแต่เพราะมันไร้สาระ นะมันเสียหายต่อนายกซะแหละสื่อมวลชนก็ไม่เสียหรอกนะครับ มีประเด็นหนึ่งนะที่คุณแพทองธารพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเอาภาพโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวอันนี้ขึ้นจอดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้อง ดูหน้าผมนานนะครับเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะบอกเฮ้ยคุณสมเกียรติหน้าตาแบบนี้ไม่พอใจฉันเหรอเปล่าจ้าคือ จะเล่าให้ฟังว่า ผู้สื่อข่าวเขาไม่ได้ตามรัฐมนตรีกลาโหมไปนะฮะ ก็คือคุณแพทองธารเนี่ยยืนแถลงบอกว่า เดี๋ยวก็ไปที่เดี๋ยว ท่านรัฐมนตรีรองนายกภูมิธรรมเดี๋ยวจะไปดูชายแดนนะครับก็ตามไปที่ <laughs> ผู้สื่อข่าวบอกเขาไม่ได้ให้ไปเนี่ยเขาไม่ให้ผู้สื่อข่าวไปนะครับ แล้วคุณแพทองธารก็เหรอไม่ได้ไป ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีต้องบอกไม่ได้นะเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีช่วยจัดให้ผู้สื่อข่าวตามไปด้วยไม่ครับ คุณภูมิธรรมเขาไม่ให้ผู้สื่อข่าวติดตามไปชายแดนด้วย ก็ไม่ได้ไปนายกก็ถอยกรูด <laughs> เหรอไม่ให้ไป ไม่ไปแล้วผู้สื่อข่าวบอกไม่ได้เสียใจครับ ค่ะหรือครับผมก็ไม่รู้นะไม่ได้เสียใจนะเดี๋ยวมาถามนายกก็ได้แล้วนายกก็ปัดไม่ได้ตอบอะไรตรงนะครับ ประเด็นของผมตอนนี้คือว่าในฐานะเราเป็นผู้สื่อข่าวนะครับอย่าไปแคร์รัฐบาลไม่ให้เราไปกับคณะ รัฐมนตรีที่ไปตรวจชายแดนไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องไปกับคณะไปเองเลยนะครับ มันมีสำนักข่าวไหนบ้างที่ให้ผู้สื่อข่าวไปเองผมว่ามีแอบไปนะครับถ้าผมยังอยู่แล้วก็ป่านนี้ได้นานแล้วนะครับอันนี้มาพูดแบบคุยเหมือนเก่งแต่ว่า <laughs> เราก็ต้องทำงานโดยไม่ต้องพึ่งรัฐบาลเราไปหาข่าวเองทำข่าวเองมีครับหลายคนไปทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ไม่มีสื่อกระแสหลัก กล้าไปทำเนี่ยครับ พวกยูทูบเบอร์แถวชายแดนก็ทำกันเองหมดละเนี่ยแล้วมันจะดีอาจจะมีข่าวที่ดีกว่าสื่อกระแสหลักก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงรัฐบาลไม่ให้ตามไปเราก็ไปเอง สมัยเขมรสามฝ่ายเนี่ยนะ สมัยที่ เขมรสามฝ่ายอันนี้เอาภาพนี้ขึ้นดีกว่านะครับ ยุคเขมรสามฝ่ายนะก็มีกัมพูชาประชาธิปไตยเขียวสัมพันธ์นะแล้วก็ มี เนี่ยพวกกลุ่มเฮงสำรินอันนี้ก็คือ รัฐบาลปัจจุบันของ รัฐบาลเขมรปัจจุบันนี้ก็เป็นพวกเฮงสำรินยุคเก่านะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วมันก็จะมีกลุ่มซอนซาน ประชาธิปไตยเสรีสามกลุ่มพวกนี้ก็มีรัฐบาลผสมที่สหประชาชาติรับรอง แล้วผมไปเองนะครับผมนัดหมายกับเขียวสัมพันธ์ที่พระตะบอง พื้นที่ติดชายแดนอรัญแถวโน้นนะครับ แล้วผมก็ข้ามพรมแดน มันจะมีลำน้ำเล็กๆไปฝั่งโน้น นะ พระตะบอง แล้วเขียวสัมพันธ์เนี่ยท่านก็เอาช้างมารับผมสองตัว ที่ชายแดนเลยนะครับตอนผมข้ามชายแดนเนี่ยทหารที่ดูแลชายแดนเขาจะประคองผมไปด้วยเขาจะดูแลพาอาจารย์ไปนะครับ ตอนนั้นผมเป็นอาจารย์มหาลัยนะครับผมไม่ใช่นักข่าวโดยตรงอะนะครับแต่ว่ามีรายการทำอยู่บ้างนะครับ แล้วผมก็ข้ามไปนะ มีช้างมารับ2ตัวนะของกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาประชาธิปไตยซึ่งมีรัฐบาลอพยพไปจากชายแดนไอ้พวกเฮงสำรินมันครองเมืองพนมเปญอยู่ทางโน้นนะครับแล้วฮุนเซนนี่ก็เป็นลูกน้องของเฮงสำรินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาสืบทอดกันมาเพราะฉะนั้นผมก็ไปเองแต่ผมมีเส้นทหาร ฝ่ายทหารก็จะดูแลผม ติดต่อกับฝั่งโน้นนะฝั่ง เขียวสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวคุณสมเกียรติจะข้ามพรมแดนไปกับกล้องหนึ่งตัว เขาก็ช้างมารับ แล้วก็พาเข้าหมู่บ้านในป่า มีกระท่อมเรียงไปทิวแถวเลยนะครับผมได้หนึ่งกระท่อมแล้วก็มีพวกเขมรมาปรบมือต้อนรับผมเดินไปหาที่นอน <laughs> ลุกขึ้นก็ไปสัมภาษณ์ที่โรงเรียนพระตะบอง แห่งหนึ่ง ก็ไปตั้งกล้องรอเขียวสัมพันธ์ออกมาจากป่า ผมก็รอดูเมื่อไหร่ท่านเขียวสัมพันธ์จะมาเราก็นั่งคอยอยู่แล้วเขียวสัมพันธ์ก็โผล่มาด้วยรถปาเจโร่ เท่มากเลยนะครับจากป่าเลยแหวกป่ามาแล้วก็มาจอดที่โรงเรียนพระตะบอง แล้วท่านเขียวสัมพันธ์ก็ขึ้นมา ให้ผมสัมภาษณ์แล้วก็เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อนะครับ ผมเจอเขียวสัมพันธ์ที่โตเกียวก็เจอ อันนี้นี่เล่าเรื่องเก่ามันผ่านมาแล้วล่ะแต่อยากจะบอกนักข่าวรุ่นใหม่ให้รู้ว่าดีแล้วไม่เสียใจรัฐมนตรีไม่พาไป ไปมันเองไม่ต้องไปพึ่งรัฐบาลเพราะเราจะได้ข่าวที่แปลกกว่านั้นเราอาจจะตายเร็วก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีเส้นดีแต่ผมมีทหารปกป้องครับกองทัพบกฝั่งที่ติดพรมแดนที่จะดูแลผมจนส่งไปถึงฝั่งเขียวสัมพันธ์พอขึ้นช้างปุ๊บพวก ทหารเขาก็จะถอยคือเขาจะรู้เขาจะมีเส้นสายอย่างดีเอาละครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนอย่าไปห่วงถ้ารัฐบาลไม่แถลงเราไปหาข่าวเอง แล้วรัฐบาลจะรู้ว่าทีหลังเชิญนักข่าวไปจะดีกว่า <laughs> มันดูแลง่ายนะครับ นั้นมันเรื่องใหญ่ๆที่เราควรจะวิจารณ์กันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องนายกทะเลาะกับนักข่าวนั่นเป็นเรื่องของการที่นายกจะต้องปรับตัวเองว่าจะเป็นผู้นำหรือจะเป็นตัวของตัวเองนะเมื่อยังทำไม่ได้ก็จะทะเลาะกันอย่างนี้ครับแต่เรื่องใหญ่ก็คือว่าการแถลงข่าวเรื่องกัมพูชาผมย้ำอีกทีนะครับนายกไม่ได้แถลงเองเมื่อวานซืนเพียงแต่แค่ออกมาตอบคำถามบางคำถามไม่ใช่เป็นแถลงอย่างเป็นทางการเหมือนอย่างที่ทางคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลเขาแถลง นะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคุณจิรายุแถลง <laughs> แล้วเขา ก็ดีนะเขาก็อธิบายละเอียดว่าแถลงช้านะครับถ้าท่านไปอ่านมันอยู่ในเว็บอยู่แล้วท่านไปค้นดูได้นะครับว่ารัฐบาลเขาแถลงเรื่องนี้ว่าอย่างไงกันนะครับ เมื่อวานผมเอาเฉพาะไฮไลท์สั้นๆวันนี้เดี๋ยวขออ่านคำแถลงทวนอีกทีแล้วกันท่านผู้ฟังก็หาความ สะดุดความราบรื่นจากการแถลงนะผมก็มองเห็นหลายจุดที่ผมคิดว่าต้องเขียนใหม่นะครับขออ่าน มันช้าไป 7-8 วันนะครับแล้วแต่จะนับวันนะครับตีซะว่าช้าไป8 วันหลังจากเกิดเหตุการณ์อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับมันเป็นการเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ารัฐบาลไทยไม่ค่อยแคร์เรื่องเหล่านี้กว่าจะแถลงก็ผ่านไปแล้ว 7-8 วันถ้านับวันเกิดเหตุด้วยก็8 วันนะ ทำเนียบรัฐบาลโดยคณะ รัฐบาลเนี่ยครับในเว็บไซต์ของรัฐบาลไทย มีเอกสารแถลงดังนี้นะครับรัฐบาลออกแถลงการไทยกรณีไทยกัมพูชายืนยันเร่งแก้ไขปัญหาทุกมิติ เพื่อประเทศไทยและประชาคมอาเซียน ยืนยันชายแดนวันนี้ค้าเป็นปกติอันนี้เหมือนกับพวกทำเนียบเขาจะมีการเขียนเหมือนเขียนข่าวมีพาดหัวอะไรแบบนั้นนะครับไม่จำเป็นคุณแถลงก็แถลงไปเลยไม่ต้องมาพาดหัวให้ พาดก็พาดไปไม่ว่ากันนะครับ รัฐบาลออกแถลงการกรณีไทยกัมพูชาว่าการค้าเป็นปกติ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า หลังจากการประชุมทุกภาคส่วนของ รัฐบาลภายหลังเกิดเหตุการณ์ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 2560 พฤษภาคม 2568 ผ่านมานั้น เหตุวันที่ 28 รัฐบาลก็แถลงเฉยโดยไม่เขินเลยนะครับว่า มาถึงเช้าวันที่ 4 มิถุนายนเวลา 7 นาฬิการัฐบาลได้ออกแถลงการดังต่อไปนี้เห็นไหมครับแค่นี้ก็รู้ว่า ช้า 8 วันนะครับ จาก 28 ถึง 4 มิถุนายน แถลงการรัฐบาลขอยืนยันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่โดยยึดหลักการในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องตามหลักฐานตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรม โดยจุดเริ่มต้นของสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ในขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งเป็นแนวที่ถือปฏิบัติเสมอมาแต่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างกองกำลังไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีสถานการณ์จากการปะทะดังกล่าวทำให้กองกำลังไทย จำเป็นต้องป้องกันตัวและปกป้องพื้นที่อธิปไตยของไทยเป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ อันนี้มันแปลว่าอะไร แปลว่าเขมรยิงก่อน แล้วเราก็ป้องกันตัว แล้วเราก็ปกป้องพื้นที่อธิปไตยเมื่อวานนี้ผมวิจารณ์นิดหนึ่งว่า คุณต้อง เขายิงก่อนคุณก็พูดมายิงก่อน แล้วเราก็ป้องกันตัว แต่เราป้องกันตัวเนี่ยเพื่อป้องกันพื้นที่อธิปไตยเราต้องเอาอธิปไตยของชาติมาเหนือตัว ไม่ได้ว่าอะไรพวกทหารนะครับอันนี้เป็นการแถลงข่าวของทำเนียบพวกพลเรือนเขาเขียนข่าวทำให้ทหารมีความรู้สึกว่าป้องกันตัวก่อนแล้วไปป้องกันอธิปไตยทีหลังไม่ใช่เวลาเขียนภาษาไทยเนี่ยสลับกันนิดนึงเท่านั้นเองเพื่อคนที่เขาจะหาเรื่องจุกจิกอย่างผมเนี่ยก็จะได้เขียนเก่งเว้ย โอเคสรุปว่าเขมรยิงก่อนเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ควรจะเขียนว่าเขมรยิงแล้วเราก็ยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวและปกป้องอธิปไตยของไทยถ้าเขียนอย่างเงี้ยครับ สุดยอดคุณแพทองธารไปตวาดลูกน้องดีกว่า <laughs> ว่าเขียนยังไงนะครับ วันนี้ผมช่วยให้นะครับในฐานะที่ไม่กินเงินเดือนรัฐบาลนะแต่ช่วยแนะวิธีเขียนให้แต่ไม่ต้องยืดยาดอย่างนี้นะครับเขาจะเขียนยืดยาดหน่อยภายหลังจากเกิดเหตุรัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้หารืออย่างใกล้ชิดในทุกระดับรวมถึงนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยกันด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ อันนี้ไม่ทราบนะเพิ่งมาพูดหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว 7-8 วันบอกว่าได้มีการคุยกัน ช่วงนั้นไม่เห็นบอกเลยว่าคุยกัน เราคุยกันเรื่องอะไรครับ ผลจากการพูดคุยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ปกติและไม่ลุกลามบานปลาย และเห็นพ้องที่จะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาซึ่งหนึ่งในกลไกนั้นก็คือกลไก JBC ไม่มีคำแปลนะครับตามที่ผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองฝ่ายได้หารือกันไว้เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ส่วน JBC มันจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครแปลว่าอะไรไม่ทราบไม่ได้อธิบาย เขาจะไปอธิบายตอนท้ายนะครับตอนนี้เขาไม่อธิบายเนี่ยการเขียน แถลงข่าวเนี่ย ใช้ภาษาไทย ถ้าพี่อยากจะวงเล็บภาษาอังกฤษก็เชิญหรือพี่อยากจะพูดภาษาอังกฤษหรือเขียนภาษาอังกฤษพี่ก็วงเล็บภาษาไทยด้วย แต่เราเขียนให้ประชาชนอ่านทั้งประเทศอ่ะมันไม่ต้อง ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับภาษาอังกฤษเขียนให้ผมได้นะครับ ถ้าเขียนแล้วก็ต้องเริ่มแปลตั้งแต่ ตอนที่เห็นครั้งแรกเลยนะอันนี้เขาไม่ได้แปลละ JBC มันผมก็ไม่แปลผมแกล้งนะครับ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่อาจประสงค์จะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่3มาพิจารณาเรื่องนี้นั้นขอเรียนว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น MOU 2543 คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> MOU 43 ไม่รู้อันนี้ผมก็ต้องแกล้งไม่รู้นะครับเพราะประชาชนก็จะไม่รู้ MOU มูเหรอสายมูไม่รู้ ควรจะอธิบายซะเลยว่ามันคืออะไร MOU นะมันก็คือ Memorandum of Understanding มันเป็นบันทึกช่วยจำ เมื่อ ปี 2543 แต่ตอนนี้คำแถลงในย่อหน้าเนี่ย บอกว่า ส่วนประเด็นที่ฝ่ายกัมพูชาประสงค์อาจประสงค์ด้วยนะอาจประสงค์ทำไมคุณจะต้องใส่คำว่าอาจ เขาประสงค์แล้วเพราะฮุนเซนเขาแถลงว่าจะฟ้องศาลโลกนะ คุณก็เขียนมาตรงๆว่าเขาจะฟ้องศาลโลกไม่จะมาใช้กลไกทางศาลฝ่าศาลอะไรก็ไม่ชัดเจนคือเป็นการเขียนที่กำกวมมากๆหรือฝ่ายที่สามไม่รู้มันคือใครนะครับมาพิจารณาเรื่องนี้ ขอเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเขียน เขียนว่าประเทศไทย ในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชาไม่ต้องเขียนในฐานะเพื่อนบ้านประเทศไทย มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างกันก็ไม่ต้องเขียนโดยสันติวิธี โดยพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศเขียนไปเลยว่าประเทศไทยจะไม่ใช้กลไกศาลโลก ประเทศไทยจะเจรจาตามความตกลงว่ามีกระบวนการเจรจาที่มีอยู่เท่านั้น ประเทศไทย จะไม่ยอมให้มีการลุกล้ำพรมแดน จากฝั่งกัมพูชาเข้าฝั่งไทยเด็ดขาด และขอให้ถอนกำลังออกไปถ้าไม่ถอนจะมีปฏิบัติการตอบโต้ผลักดันออกไปตาม กฎหมายระหว่างประเทศหรืออนุสัญญาเจนีวาทันทีแค่นี้มันน่าจะพอแต่ไม่ละครับพี่เขาก็เขียนยาวนะครับแล้วก็ไม่ชัดเจนนะโอเคนะครับ บอกว่าเราจะตกลงกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น MOU 2543 และข้อมูลหลักฐานต่างๆรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชา ผ่านกลไกระดับทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกันจากนี้ไปเขาจะเริ่มอธิบายเหมือนเป็น paper วิชาการ JBC คือการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมในวงเล็บซึ่งเป็นกลไกทางเทคนิคจัดขึ้นโดย MOU 2543 เพื่อหารือเรื่องการสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนทวิภาคีซึ่งขณะนี้ฝ่ายกัมพูชาได้ตอบรับตามคำขอของฝ่ายไทยที่จัดขึ้นวาระที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพวันที่ 14 มิถุนายนลองตามดูแล้วกันนะครับ GBC วงเล็บคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาซึ่งเป็นกลไกระดับรัฐมนตรีระหว่างกระทรวงกลาโหมและ RBC คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคเป็นกลไกระดับแม่ทัพภาคซึ่งทั้ง GBC RBC มีหน้าที่หลักในการดูแลสถานการณ์ชายแดนให้มีความสงบเรียบร้อยจากนี้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องต้องกันที่จะให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ไอ้เรื่องการอันนี้ผมแทรกนะครับไอ้เรื่องการจะมาอธิบายความหมายของภาษาอังกฤษเนี่ย เช่น JBC คืออะไร GBC คืออะไร RBC คืออะไรเนี่ยไม่ต้องมาแย่งพื้นที่ในคำแถลงที่ควรจะเด็ดขาดกระชับ ควรจะมีเอกสารแนบ ว่า ABC JBC GBC คืออะไรทำงานมาตั้งแต่ เริ่มแรกปีไหนยังไง2543 MOU อันนี้จะเป็นเอกสารแนบแค่จะมีเหมือนกับคำอธิบายเพิ่มเติมเป็นคู่มือสำหรับนักข่าวไปเขียนข่าวเพิ่มเติมแต่ในคำแถลงมันต้องฉับไวกระฉับกระเฉงกระชับไม่ต้องมาอธิบายความหมาย จนยืดยาดอาจจะมีคำภาษาไทย มาอธิบายความหมายคำภาษาอังกฤษส่วน ผลงานอะไรต่างๆของ JBC GBC RBC มันจะมี paper แนบมันถึงจะถูกต้องนะอันนี้สมมติว่าถ้าผมเป็นโฆษกรัฐบาลนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นหรอกดีแต่พูดนะครับเล่าให้ฟังเผื่อว่ารัฐบาลจะปรับปรุงตัวเอง รัฐบาลขอยืนยันว่าปัจจุบันสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตรงนี้ไม่ต้องเขียนถ้านายกเป็นคนนั่งพูดทำหน้าตาให้มันจริงจังขึงขัง ประเทศไทยของเรา ยืนยัน ว่าสถานการณ์ชายแดนสงบเรียบร้อยขอให้ประชาชนมั่นใจ ไม่ต้องมารัฐบาลขอยืนยันดูมันอ่อยๆชอบคนอยู่โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็จบ นั่นคือคำแถลง <laughs> จากรัฐบาลที่ผมเอามาอ่านท่านผู้ฟังก็ค้นหาอ่านได้นะครับตอนนี้เราเข้าไปในโลก10 นาทีสุดท้ายของรายการโลกยามเช้าแล้วกันว่าโลกทุกวันนี้ มันยังไงกันมันก็ส่วนใหญ่มันก็อลเวงเหมือนเดิมนะครับ ก็ลบกันไปพัฒนาเศรษฐกิจกันมานะตามความเหมาะสมที่ควรจะพึงมี